โอ้ my god ตอนนี้เกิดภัยพิบัติฟ้าผ่า แล้วเมื่อกี้ผมเห็นหมาลอย โอ้ my god ฟ้าผ่าจริงๆด้วยครับท่านผู้ชม ว้าว เจ๋งไปเลย ฮ่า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  แล้ว มันอะไรวะเนี่ย Oh my god. No. รอนะ Chicken well, chicken well, chicken well, chicken well ตบปะปีตบปุยเนาะ กิน เย่ โอ้ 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 โอ้
It's raining tacos.
โอ้
From out of the sky.
โอ้
Tacos.
โอ้
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Raining tacos. Out in the street.
Taco. I can eat the show. Me see me.
It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's Like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
Oh my god. ว้าว เห็ดเรืองแสง มะพร้าวไม่เกิดอะไรเลย ราคาก็คือ Oh my god, damn. เยอะมาก ไม่มีของขายเลย ก็นั่นแหละ ว้าว สนุก ได้ยินเสียงไหม ของฟรี ของฟรี เอา แครอท แครอทจริงๆ แครอทอะ โอ้ย ปื้มมันเอาน้ำจากไหน The Max, the awesome Joe. Yeah. Yeah. อุ้ย ตกใจหมด โอ้ I am Pope. มันทำอะไรได้อะ แก้วมังกร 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 เข้าใจเปล่า จับหมูหันเลย แซว แซว เอาฟ้าสว่าง ไข่ เยี่ยม เอา เกือบหมดตูดเลยอ่ะ ติดใจมากเลยอ่ะ 20 วิเลยอ่ะ ตึงตึงตึง เห็ดเรืองแสง ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับพี่น้อง บ๊ายบาย